กลับมาพบกันอีกครั้งในคลิปรายเดือนของทุกๆลัคนาราศีเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลวงพ่อจรัญได้กล่าวเอาไว้ว่าร้ายที่สุดในโลกมนุษย์คือเชื่อใจเราขณะมีโทสะโมหะโลภะ เชื่อใจเราอย่างนี้ร้ายที่สุดเพราะฉะนั้นต้องตั้งสติก่อนจึงค่อยเชื่อ อันนี้ก็เป็นหลักธรรมที่จะมาพูดในเดือนพฤศจิกายนเพราะว่าในเดือนพฤศจิกายนดาวดวงใหญ่อย่างดาวพระพฤหัสกำลังจะโคจรย้ายเรือนขึ้นมาในลัคนาราศีมังกร ซึ่งในตำแหน่งนี้เดิมทีพระพฤหัสก็เคยเดินขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้วในช่วงต้นต้นปี ครั้งนี้พระพฤหัสก็จะเดินมาในลัคนาราศีมังกรอีกครั้งหนึ่ง ได้ตำแหน่งเป็นนิจในดวงชะตาของทุกๆลัคนาราศีเลย พอตำแหน่งแบบนี้เนี่ยทำให้หลายๆลัคนาราศีบางครั้งขาดสติได้มีความโลภความโกรธความหลงเข้ามาจนทำให้จิตใจที่หนักแน่นของตัวเราเนี่ยสั่นไหว ผิดไปจากมาตรฐานเดิมที่ควรจะเป็น พระพฤหัสเดินครั้งนี้ถือว่าเป็นการเดินเป็นปกติของท่านนะครับเพราะว่าดาวพระพฤหัสเนี่ย จะเดินเวียนซ้ายอยู่แล้วเดินเดินเวียนซ้ายนึกถึงนาฬิกาเนี่ยเขาก็เขาก็จะเดิน ทวนเข็มนาฬิกา ถือว่าเป็นการเดินปกติของดาวทุกๆดวงนะยกเว้นทางด้านของพระราหูกับพระเกตุจะเดินย้อนทางไป ในครั้งที่ผ่านมาพระพฤหัส เดินถอยหลังกลับไปไปเดินสวนทางก็คือไปเดินตามเข็มนาฬิกา ก็เลยกลายเป็นว่าพระพฤหัสมีอาการเดินผิดปกติเดินวิปริตเกิดขึ้น นะในช่วงที่ผ่านมาแต่ปัจจุบันในเดือนพฤศจิกายนพระพฤหัส จะย้ายเรือนเข้ามาเป็นนิจนะครับกำลังเป็นนิจในดวงชะตาในลัคนาราศีมังกร ดาวพระพฤหัสเดิมทีจะมีความหมายติดตัวเลยก็คือในเรื่องของคุณธรรม ในเรื่องของการศึกษาเล่าเรียน ในเรื่องของการติดต่อค้าขายต่างประเทศ องค์ความรู้ศาลตุลาการความยุติธรรม หมายถึงพระก็ได้หมายถึงครูบาอาจารย์ กลุ่มแพทย์นะนี่คือความหมายรวมๆของพระพฤหัสพอโคจรมาเป็นนิจ ในตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนตั้งแต่วันที่สิบสี่พฤศจิกายน ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามเรื่อยไปนะพอไปอยู่ข้ามปีไปอยู่ในปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนี่ยเดี๋ยวจะมีการเดินผิดปกติอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยคือตั้งแต่พฤศจิกายนปลายปีหกสามเนี่ยเราตัดเป็นปีก่อน เดินเป็นปกติแล้ว พอพระหัสเดินไม่เสียเนี่ยหลายๆอย่างก็คือเป็นไปตามปกติแต่บังเอิญว่าไปยืนได้ตำแหน่งที่ไม่ค่อยดีได้ตำแหน่งน้อย หลายๆ ครั้งเนี่ย พอพระฤหัสอ่อนกำลังมักจะมีปัญหาเกิดขึ้นในหลายๆลัคนาราศีได้เดี๋ยวก็จะพูดกันว่าเป็นอย่างไรบ้างของทุกๆลัคนาราศีเลย ลัคนาราศีพิจิกนะครับมองจากภาพรวมของดวงชะตาแล้วอรินะคะอริก็คือดาวพระอังคารโคจรมาในภพปุตตะหลายๆคนมีบริวารก็อาจจะมีปัญหาต่างๆเข้ามาให้เราปวดหัวสร้างความปั่นป่วนให้กับชะตาชีวิตของตัวเราบ้างบางบุคคลเนี่ยที่มีเป็นหัวหน้าใหญ่การบริหารก็หนักแล้วแถมยังได้รับผลกระทบจากบริวารลูกจ้างเข้ามาเป็นการปัญหาให้กับดวงชะตาของตัวเราอีกในเดือนพฤศจิกายนนี้ยังคงเป็นไปในลักษณะแบบนี้อยู่เพราะว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้วนะแต่เราพูดถึงดาวพระอังคารนะครับเพราะพระอังคารเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนของลัคนาราศีพิจิกไงนะครับโคจรไปไม่ค่อยได้ตำแหน่งอะไรสักเท่าไหร่ก็เลยไปกังวลใจในเรื่องของสิ่งบริวารที่รับเข้ามาใหม่สิ่งใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นการบริหารการหาช่องทางในการหาแนวทางหาการเงินอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งเป็นแนวทางใหม่ๆช่องทางใหม่ๆอยากได้นะครับอยากรู้สึกว่าเมื่อไหร่มันจะคล่องเมื่อไหร่มันจะดีสักที ที่ผ่านมาถ้าพูดถึงในเรื่องของสภาพคล่องทางการเงินเนี่ยก็ค่อนข้างจะอึดอัด ฝืดนิดนึงนะครับแต่ไม่ใช่ว่าจะ ไม่มีเข้ามาเพราะว่าพระรหัสเนี่ยเจ้าเรือนการเงินโคจรมาอยู่ในเรือนการเงินพระรหัสมาเรือนใดมาในตำแหน่งใดก็ย่อมให้ประโยชน์ที่ดีในดวงชะตาของทุกๆลัคนาราศีทีนี้เนี่ยในช่วงที่ผ่านมาดาวพระพฤหัสโคจรมาอยู่ในเรื่องในเรื่องของการเงินในเรือนของการเงินของดวงชะตาได้ตำแหน่งเป็นเกษตร พอพระรหัสมาในตำแหน่งนี้แสดงว่ามีเข้ามาแหละมีเพียงพอเลยนะแต่บังเอิญว่า เสาร์ก็เข้ามาร่วมด้วย นะนั่นแสดงว่าในระยะยาวๆที่ผ่านมาพระเสาร์เองก็มาจากภพพันธุนะครับคือญาติพี่น้องเรื่องบ้านที่อยู่อาศัยมาเป็นปัญหามาเป็นการเงินมาเป็นรายจ่ายบางคน ญาติป่วยนะ ทางบ้านป่วยก็ต้องเสียเงินเสียทองไปเป็นรายจ่ายให้อีกบางคนเป็นไปในลักษณะว่าซื้อบ้านซื้อร้านนะทำร้านซ่อมร้านอะไรประมาณนี้ ทำธุรกิจอะนะครับก็โดยที่จะต้องมีอสังหาเข้ามาเกี่ยวข้องแบบนี้ก็เสียเงินเสียทองไปอีกนะครับหรือว่าในเรื่องรถเรื่องอะไรต่างๆนานาซึ่งพระเสาร์เนี่ยนะครับยังหมายถึงในภพของมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมหุ้นได้อีกด้วย นะซึ่งจะเป็นไปในลักษณะแบบนี้แหละในเดือนพฤศจิกายนตลอดทั้งเดือนยังคงมีเรื่องราวจุกจิกในลักษณะแบบนี้แต่มันจะเบาขึ้นและเริ่มเริ่มคลายตัวลงเพราะว่าเดี๋ยวกำลังจะย้ายเรือนไงเสาร์เนี่ยกำลังจะย้ายเรือนในประมาณวันที่ ห้าธันวาคมปีสองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม ในช่วงจังหวะพอเสาย้ายเรือนไปปุ๊บ การเงินต่างๆของลัคนาราศีพิจิกจะเริ่มโล่งขึ้นเบาขึ้นและสบายขึ้น ไม่ได้มามีตัวมาเบียดมาบังอะไรในดวงชะตาของตัวเราสักเท่าไหร่ แต่บังเอิญว่าพระพฤหัสดันย้ายออกไปก่อน พระฤหัสย้ายวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คือเดือนนี้แหละนะครับ เดือนพฤศจิกายนนี้ ช่วงจังหวะที่พอพระฤหัสย้ายไป เหลือเสาดวงเดียวไง พอเหลือเสาดวงเดียวก็มองว่ารายจ่ายในเดือนพฤศจิกายนยังคงมีเข้ามาเรื่อยๆ ดังนั้นต้องระมัดระวังในการบริหารการจัดการเรื่องของการเงินของตัวเราด้วยนะครับ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะ ไม่ถึงเสาออกนะนะครับ แต่พอเดี๋ยวเดือนหน้าเริ่มดีขึ้นแล้วนะ แค่ช่วงจังหวะไม่ถึงสามสิบวันเลยก็ ทนนิดหนึ่ง พูดถึงเรื่องของงานกันบ้าง เงินเราดูสภาพยาวๆของดวงชะตาเราไปแล้ว งานเนี่ยนะครับ ถ้าคนทำงานบริษัทก็ถือว่าเป็นช่วงเซฟชะตาชีวิตไป เพราะเจ้าเรือนการงานเราเนี่ยนะ ก็คือดาวพระอาทิตย์ พระอาทิตย์เนี่ย ในช่วงจังหวะเดือนพฤศจิกายน ตั้งแต่ต้นเดือนเรื่อยลงมาจนถึงประมาณวันที่สิบหกพฤศจิกายน พระอาทิตย์เจ้าเรือนการงานของตัวเราเนี่ยมีกำลังน้อย นะ เหมือนดาวอาทิตย์ ที่ส่องแสงอยู่บนท้องฟ้าแล้วมีเมฆหมอกมาปกคลุมไปหมด แสงเลยไม่ค่อยเจิดจรัสสักเท่าไหร่ งานของลัคนาราศีพิจิกเองเนี่ย ก็เลยมองว่า อาจจะดูเหนื่อยหน่อยนะ ดูเหนื่อยหน่อย ดูแบบว่า ผลงานไม่ได้เจิดจรัสอย่างที่ใจเราต้องการมากนัก แต่ว่าถ้าคิดในแง่ดีเนี่ย ถ้างานเล็กๆ งานที่ไม่ได้เป็นโปรเจกต์ใหญ่ๆเนี่ย อาจจะมีทยอยเข้ามาให้เราได้ทำ เพราะฉะนั้นก็เหมือนเป็นช่วงจังหวะพักของชีวิตนิดนึงนะครับ ก็เลยได้งานที่ เบาๆ งานเล็กๆ ไม่ได้โปรเจกต์ใหญ่อะไรมากนักเข้ามาเป็นไปในลักษณะแบบนี้ ถ้าคิดในแง่ดีก็ถือว่า โอเคไป ทีนี้เนี่ย เดี๋ยวการงานจะกลับมารุ่งเรือง เจิดจรัสอีกครั้ง โปรเจกต์ใหญ่จะเข้ามาอีก ครั้งหนึ่งนะครับ ดังนั้นเนี่ย พฤศจิกายนก็ถือว่าเหมือนจะปลายปีแล้วนะ ก็เลยทำให้ว่างานมันเบาลงมา เล็กลงมา ผลงานไม่ค่อยเด่นสักเท่าไหร่ ประมาณนี้ ยิ่งถ้าไปทำงานร่วม มีหุ้นส่วน มีเพื่อนร่วมงานที่ต้องมาทำงานร่วมกัน อาจจะก่อเกิดปัญหาความวุ่นวายเราได้ เพราะพระราหูเนี่ยนะ ก็โคจรเข้ามาเล็งลัคนา ถ้าจะมีปัญหาส่วนใหญ่จะมีปัญหามาจากเรื่องเงินนั่นแหละนะ เรื่องเล็กๆน้อยๆ มาเป็นปัญหาใหญ่ๆบานปลายให้กับลัคนาราศีพิจิกได้นั่นเองนะครับ ก็ยังเป็นช่วงจังหวะที่เดี๋ยวดาวก็ผ่านไป พอประมาณสักเลยกลางๆเดือนไปคือเลยสิบหกพฤศจิกายนไปดาวเริ่ม โคจรขึ้นมาดีแล้วนะกำลังของมฤตยูก็ไม่ได้ส่งผลกระทบถึงอย่างเต็มที่เต็มกำลังสักเท่าไหร่ก็จะค่อยๆฟื้นดีขึ้นดวงก็ค่อยๆเริ่มดีขึ้นด้วยนั่นเองแต่ทีนี้ ลักษณะลัคนาราศีพิจิกเนี่ยราหูก็โคจรเข้ามาเล็งลัคนา ถ้าใครมีดาวรับดีๆอย่างเช่นเอาเป็นดาวพระอังคารเป็นดาวเสาร์กุมลักแบบนี้นะก็ถือว่ามีเรื่องดีๆยังพอมีเรื่องดีๆเข้ามาอยู่เรื่อยๆบางคนมีโชคดีด้วยแต่ว่าในส่วนใหญ่แล้วอาจจะไม่ได้ดีในลักษณะแบบนี้ถ้ามีดาวดวงอื่นมารับก็อาจจะก่อเกิดปัญหาปั่นป่วนต่างๆนานาที่โคจรทยอยโคจรเข้ามาเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของงานที่จะต้องไปหุ้นส่วนไปร่วมหุ้นไปร่วมลงทุนกับบุคคลอื่นๆนะกับเพื่อนกับอะไรแบบนี้กับญาติตัวเอง ต้องทำสัญญาให้ดีต้องทำเอกสารให้ดีจะได้ไม่มีปัญหา การแข่งขัน ตลอดทั้ง เดือนเลยนะตลอดทั้งเดือนพฤศจิกายนเนี่ยอาจจะยังมาให้เห็นไม่มากสักเท่าไหร่ แต่พอเข้าสู่ช่วงเดือนธันวาคมปีหน้าแล้วเดี๋ยวเริ่มมาสู่เรื่องความเหนื่อยการแข่งขันการงานพวกประมูลงานก็เหนื่อยนะเป็นไปในลักษณะแบบนี้ของลัคนาราศีพิจิกแล้วก็เป็นไปในระยะยาวๆด้วย นะอันนี้ก็พูดรวมให้นะครับ จะลงทุนทำอะไร ใช้จ่ายให้พอดีมองมองให้พอดีมองให้มันศึกษาศึกษาให้ดีก่อนอย่าเพิ่งไปหวัง ใหญ่โตอะไรมากนักนะครับค่อยๆเริ่มจากเล็กไปหาใหญ่ก่อนเพราะสภาพโดยรวมก็อาจจะยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แถมมาดูดวงจากชะตาของตัวเราเนี่ย ยังโดนดาว บาปเคราะห์นะที่โคจรเข้ามามีผลกระทบในดวงชะตาของตัวเราอีกก็เรียกได้ว่าเป็นช่วง ที่ ต้องรู้จักระแวงบ้างนะระแวงคนรอบข้างบ้างอะไรบ้างนะครับเรื่องของความรักกันบ้าง ราหูนะเดิมทีเนี่ยถ้าเป็นความหมายโดยทั่วๆไปเป็นเรื่องดี เป็นการนำพาความสำเร็จเพราะมาจากลาภะ แต่เป็นลาภะของคนอื่นเขานะมาสร้างความสำเร็จให้กับตัวเอง ทีนี้ถ้าดวงชะตาของลัคนาราศีพิจิก พระราหูมาจากเจ้าเรือนของภพพันธุ ทีนี้พันธุก็หมายความว่าอะไรหมายความว่าต้อง รู้จักกระตือรือร้น ต้องรู้จักเอาใจใส่ พอมีความรักเข้ามามันจะเป็นไปในลักษณะของความเหนื่อย ที่จะต้อง ตามที่จะต้องดูที่จะต้องเฝ้าระวังอะไรแบบนี้ นะครับ ก็เลยมองว่าในเรื่องของความรักของลัคนาราศีพิจิกเนี่ย อาจจะมีการปั่นป่วนวุ่นวายในระยะยาวๆสักช่วงจังหวะเวลาหนึ่ง หรือว่ามีโอกาสได้ พบคนใหม่เข้ามาเนี่ยแต่กลายเป็นว่าต้องไปเหนื่อยตามไปแย่งชิงต้องคอยดูอีกเพราะมีโอกาสพบคนที่ มีเสน่ห์ทำให้เรานั้นหวั่นไหวได้ง่าย ถือว่าถ้าใครยังโสดอยู่ก็ถือว่ามีโอกาสได้พบเจอเจอคู่แต่ก็เป็นคู่ที่ เรานั้น ต้องคอยฝ่าฟันวิกฤตไปร่วมกัน และก็ต้องยังใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ในระยะเวลายาวๆแต่ถามว่าเดือนพฤศจิกายนยังมีโอกาสพบเจอเจออยู่นะยังมีโอกาสพบเจอเจออยู่ คนที่มีคู่ครองแล้วเนี่ยนะครับถ้าเป็นครอบครัวกันแล้วก็ ถ้าไม่เอาเรื่องของ อ่าภายนอกเข้ามาเช่นเงิน เรื่องเงินเรื่องทองของตัวเราบางทีในครอบครัวใช้ไม่เพียงพออะไรแบบนี้ถ้าไม่เอาตัวนี้มาเป็นปัญหาหลักมาเป็นประเด็นหลักก็คงจะ ไม่ได้มี ผลกระทบอะไรมากสักเท่าไหร่แต่ถ้า สภาพ ของครอบครัวเนี่ยนะครับการเงินไม่ค่อยคล่อง อาจจะมีผลกระทบเข้ามาได้ระยะยาวๆต้องคุมอารมณ์ของตัวเองด้วยเพราะว่าเป็นช่วงจังหวะมีโอกาสอารมณ์ร้อนได้ด้วยนะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานและก็ตัวผมครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิตด้วยนะครับ ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ทั้งหลายช่วยปกปักรักษาให้กับทุกๆลัคนาราศีมีแต่ความร่มเย็นมีความสุขความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้เลยครับ